ยินดีต้อนรับกลับสู่ MPV Auto Garage วันนี้เราจะพาคุณไปชมรถ motorhome ที่สวยงามและชาญฉลาดที่สุดคันหนึ่งของปี Adria Compact 2025 รุ่นใหม่นี้ได้ยกระดับความสะดวกสบาย ความคล่องตัวและความหรูหราให้กับชีวิตบนถนนได้อย่างน่าทึ่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินทางในวันหยุด digital nomad หรือคนที่ฝันอยากใช้ชีวิตบนรถบ้าน Adria Compact 2025 จะมอบประสบการณ์ที่เหนือระดับทั้งด้านสมรรถนะ ดีไซน์และฟังก์ชันการใช้งาน เริ่มจากภายนอก Adria Compact 2025 โดดเด่นด้วยการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความสวยงามแบบยุโรปและวิศวกรรมอันชาญฉลาด เส้นสายภายนอกโค้งมนอย่างมีเอกลักษณ์ พร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกหรูหรา ทันสมัยมิติของตัวรถมีความกระทัดรัดทำให้ขับง่ายแม้บนถนนแคบหรือเส้นทางภูเขา แต่ยังคงความแข็งแกร่งของรถ motorhome เต็มรูปแบบ สีทูโทนขาวเงินเพิ่มความพรีเมียม และมีการตกแต่งด้วยโครเมียมรอบกระจังหน้าและกรอบกระจกข้างให้ดูหรูหรายิ่งขึ้น ด้านหลังของรถออกแบบใหม่ด้วยไฟท้าย LED กว้างหน้าต่างหลังขนาดใหญ่และช่องเก็บของภายนอกที่ใช้ประโยชน์ได้จริง เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรูขนาดย่อมบนล้อทั้ง 4 พื้นที่ภายในได้รับการจัดวางอย่างชาญฉลาดเพื่อให้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพโดยไม่อึดอัด ห้องนั่งเล่นใช้โทนสีอบอุ่นเบจแอร์ละลายไม้ตัดกับโลหะสีเงินพร้อมไฟ LED แบบ ambient ให้บรรยากาศผ่อนคลายเบาะหนังแท้พร้อมโต๊ะรับประทานอาหารที่สามารถปรับเป็นเตียงเสริมได้อย่างง่ายดาย ส่วนของครัวแม้จะขนาดกระทัดรัดแต่มีครบทั้งเตาแก๊ส2หัวอ่างล้างจานตู้เย็นและตู้เก็บของเพียงพอสำหรับการเดินทางไกล ด้านหลังของตัวรถเป็นห้องนอนพร้อมเตียงคู่ขนาดใหญ่ ตู้เก็บของเหนือศีรษะไฟอ่านหนังสือและหน้าต่างพาโนรามาที่ทำให้ทุกเช้าวันใหม่สดใสเหมือนพักใน boutique hotel ห้องน้ำแม้ขนาดเล็กแต่ครบฟังก์ชัน มีฝักบัวอ่างล้างหน้าและโถสุขภัณฑ์ในพื้นที่เดียวกันอย่างลงตัว ในส่วนของสมรรถนะ Adria Compact 2025 ไม่ได้โดดเด่นแค่ดีไซน์เท่านั้น แต่ยังขับสนุกและมั่นใจตัวรถใช้พื้นฐานจาก Fiat Ducato หรือ Citroen แล้วแต่รุ่นย่อยขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลกำลังตั้งแต่ 140 ถึง 180 แรงม้ามีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ ระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและเงียบขึ้นอย่างชัดเจน มีระบบช่วยขับขั้นสูงเช่น Lane Assist Adaptive Cruise Control Hill Descent Assist และกล้องรอบคัน 360 องศา เพื่อความสะดวกในการจอดแม้เป็นรถขนาดใหญ่แต่ประหยัดน้ำมันได้ถึงประมาณ 9-10 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าคุ้มค่าสำหรับรถในคลาสนี้ ในเรื่องของราคา Adria Compact 2025 มีหลายรุ่นให้เลือกเริ่มต้นที่ราว 70,000 ยูโร หรือประมาณ 2.8 ล้านบาทไทย และหากเลือกออปชั่นพิเศษ หรือชุดตกแต่งภายในระดับพรีเมียม ราคาสามารถแตะได้ถึง 85,000 ยูโร หรือประมาณ 3.4 ล้านบาทไทยสำหรับผู้ที่อยู่ในภูมิภาคอื่น เช่นตะวันออกกลางหรือเอเชียใต้ราคานำเข้าอาจสูงขึ้นตามภาษีและค่าขนส่ง รวมแล้วอยู่ราว 100,000 ถึง 130,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 3.6 ถึง 4.7 ล้านบาทไทย แต่สิ่งที่คุณได้รับคือบ้านเคลื่อนที่ที่หรูหรา แข็งแรงและใช้งานได้จริง นี่คือ Adria Compact 2025 รถ motorhome ที่ผสมผสานระหว่างความหรู ความสะดวกและสมรรถนะได้อย่างลงตัวสำหรับใครที่ใฝ่ฝันอยากออกเดินทางไปทุกที่โดยไม่ต้องละทิ้งความสะดวกสบาย นี่คือคำตอบของคุณอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด review รถรุ่นใหม่จากเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปที่นี่ MPV Auto Garage